หลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งจำนวนสองพัน
อะไรอ่ะ
รางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
โอ๊ยซื้อหวยเหรอ ทุกงวดเลยนะเราอ่ะ
ก็ว่าจะ สวัสดีครับ วันนี้มีเพื่อนใจดีนะครับ ส่งขนมเปี๊ยะมาให้ผมกินนะครับ ผมส่งมาจากลำปางเลยนะ ร้านเขาอยู่ลำปางครับ ชื่อว่า ชีวาครับผมก็ ฮะ หอมดีนะเบน ขอให้ขายดีครับ อร่อยอร่อยอร่อย มีคนเล่นมุกครับ นี่ฮะ หน้าตา อืม อร่อย
สวัสดีค่ะ คิมเบอรี่นะคะ นี่ก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบล้างหน้าทันทีเลยนะคะ ซึ่งเหมาะเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้คิมจะสวมรอยเป็นบล็อกเกอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมารีวิว Smooth E Baby Face Gel ทั้งหมด สาม แบบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งตัวแรกนะคะก็คือ Smooth E Baby Face Gel เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายบอบบาง ไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ แล้วก็แพทย์ผิวหนังเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ตัวต่อไปเนี่ยก็คือตัว Smooth E White Baby Face Gel ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ เพราะว่ามี Alpha Arbutin นะคะ สารธรรมชาตินะคะ ซึ่งไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผิวแน่นอนค่ะ อ่อนโยนมากๆเลย ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็คือ Smooth E Baby Face Liquid Facial Cleanser นี่นะคะก็คือไม่มี oil ไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ซึ่งไม่เกิดการระคายเคือง ไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ สามตัวเนี้ย คิม love มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาล้างหน้าให้ดูนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครไม่อยากเป็นสิวนะคะ ก็ต้องใช้ Smooth E Baby Face Gel แบบคิมนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย และแพทย์ผิวหนังเนี่ยก็แนะนำด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ